เปิดลิสต์หนุ่มๆที่มีข่าวกับเบลล่าราณี เปิดคุณสมบัติ สาม อย่าง คนที่มาจีบเบลล่าต้องมี เรียกได้ว่าดีกรีความฮอตของเบลล่าราณีตลอดหลายปีที่อยู่ในวงการ ไม่มีคำว่าธรรมดาจริงๆ เพราะมีหนุ่มๆรายล้อมเข้ามาเป็นข่าวด้วย เริ่มจากการเข้าวงการบันเทิงก็ได้ตกเป็นข่าวกับพระเอกดัง อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เมื่อมีภาพไปเที่ยวทำบุญด้วยกันที่เชียงใหม่ ในตอนนั้นทั้งคู่ให้สถานะว่าเป็นพี่น้อง ก่อนที่เบลล่าจะถูกมาจับจิ้นกับเจมส์จิรายุ เมื่อได้มาร่วมงานกันในซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายพุทธิพัฒน์ก็ได้สร้างกระแสคู่ขวัญจิรานีฟีเวอร์ หลังจากนั้นสถานะเบลล่าและเวียก็เริ่มชัดเจนขึ้น โดยทั้งคู่คบหาดูใจกัน จนเมื่อเบลล่ามาเล่นละครบุพเพสันนิวาสคู่กับโป๊ปธนวัฒน์ด้วยความเคมีของคู่นี้ แต่เบลล่าก็ไม่หวั่นไหว และยังให้สถานะชัดเจนกับพี่โป๊ปว่าเป็นพี่ชายเท่านั้นจนกระทั่งข่าวช็อกวงการ เมื่อเวียและเบลล่าได้จบรักกันเกือบสิบปี ทำให้เบลล่าขึ้นป้ายโสดสุดฮอตในทันที ต่างกับเวียที่โสดไม่ถึงปี ก็ได้แต่งงาน มีครอบครัว มีภรรยาและลูก เรียกได้ว่ากว่า สาม ปีที่เบลล่าได้ครองความโสดมานั้น ถึงจะมีข่าวว่านักธุรกิจเจ้าของโรงแรมดังระดับ ห้า ดาวมาขายขนมจีบ แต่แม่นายเบลล่าก็ไม่ได้ตอบรับ กระทั่งได้ถูกจับตามองอีกครั้ง กับความสัมพันธ์กับหนุ่มรุ่นน้องไบร์ทวชิรวิทย์ที่ต้องทำงานภาพยนตร์ด้วยกัน รวมถึงการบินไปทำงานด้วยกันที่ประเทศญี่ปุ่น ที่มีคนสังเกตว่าไบร์ทดูแล take care เบลล่าเป็นอย่างดี แต่บทสรุปก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น ล่าสุดก็ได้มีภาพของเบลล่าไปเที่ยวระยองกับแก๊งเพื่อน แต่หนึ่งในนั้นก็ได้มีภาพความสนิทสนมกับหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้าน บิวชวินเจียรวนนท์จนถูกจับตามองว่าหนุ่มคนนี้อาจเป็นผู้พิชิตใจแม่นายเบลล่าของแฟนๆก็เป็นได้ ในโลกโซเชียลได้มีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของเบลล่าราณีที่ครั้งไปออกรายการสามแซ่บโดยมีชมพู่อารยาและหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร ซึ่งได้ถามถึงหากผู้ชายหรือคนที่มาจีบเบลล่าต้องมีคุณสมบัติ สาม อย่างคืออะไรบ้าง ทางด้านเบลล่าก็ได้ตอบถึง สาม ข้อของคนที่จะมาจีบได้แก่ ข้อแรกที่ต้องมี คือคนที่มีจิตใจดี รักครอบครัว รักสัตว์ อาจจะเพราะเบลมีพื้นฐานตรงนี้ด้วยข้อที่สอง เข้ากับคนรอบตัวของเราได้ เข้ากับคนที่บ้านได้ โดยเฉพาะกับคุณแม่ แต่เรื่องนี้ไม่น่าจะยาก เพราะคุณแม่เข้าได้กับทุกคน ข้อที่สาม ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทั้งในเรื่องไลฟ์สไตล์และครอบครัว และสำหรับหนุ่มคนปัจจุบันที่กำลังเป็นที่จับตามองอยู่นั้น ก็คือวินชวินเจียรวนนท์ ซึ่งเป็นลูกชายของขจรเจียรวนนท์ กรรมการบริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด โดยวินชวินเริ่มต้นสนใจธุรกิจตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปี โดยในปี สองพันสิบสี่ ได้ก่อตั้ง ทู ดับเบิลยู Group จากนั้นในปี สองพันสิบแปด ได้ก่อตั้งไนท์เบซิล ธุรกิจบริหารจัดการกองทุน ที่เน้นการลงทุนในบริษัทอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ ทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนอกจากนี้วินชวินได้เคยให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่ใช่ ซี พี ถ้าหวังว่าจะคุยกันแล้วจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ซี พี หยุดคุยกันได้เลย ส่วนหนุ่มหล่อวินชวินจะใช่หนุ่มคนใหม่ของเบลล่าหรือไม่ ก็คงรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง